ลักษณะหิน ลักษณะหินเป็นหินทรายละเอียด แกะเป็นรูปเจดีย์ไม่มีรูปทรงทาง ความเชื่อเรื่องมหา มหาภารตะหรือรามายณะ ท่านพระครูตอนยังเด็กเห็นเห็นก้อนนี้บอกครับ
เคยเห็นอยู่
แต่อยู่อยู่ที่ตรงนี้เนาะ
ไม่อยู่กอไผ่นู่นจ้ะ
อยู่ที่กอไผ่แล้วแล้วที่กอไผ่ยังอยู่บ่ครับ
ไม่กอไผ่เขาเขามาทำสวนยางเขาก็มาลุกมานั้นแล้ว
โอ้ครับแสดงว่าผู้ที่เขาเอาไปนะเอามาคืนหรือทิ้งไว้นี้
บุกเบิก เป็นลูกหลานของเจ้าของสวนนี่
อ๋อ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 
เป็นลูกหลานเป็นพระด้วยเป็นลูกหลาน
อ่าครับ
เพิ่นก็ถือว่ามันอยู่ในที่สวนของเพื่อนเพิ่นก็เลยเอาไป
ก็ตามตามสิทธิ์ก็เป็นของเพื่อนนั่นละ
เออจ้ะ
แต่ที่นี้ไปแล้วเจออาถรรพ์
แล้วก็ทางเจ้าของที่เจ้าของอันนี้เขาไปตามเอาคืน
อืม
ในลักษณะทำนองแบบนั้น
อืมครับ
อันนี้ก็
เอา
ท่านพระครูพามาสำรวจมาดู ไม่ได้มาลบหลู่ดูหมิ่น
บอกครับ
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าของใบเสมา
ท่านพระครูให้
เก่าแก่
ให้ให้บุญข้าเจ้าเนี่ยครับ
ก็ ขอแจ้ง ขอแจ้ง ลูกหลานผู้เป็นเจ้าของสวนด้วยแล้วก็เทพาอารักษ์ที่ปกปักรักษาสิ่งของเหล่านี้ไว้อยู่ ให้ลูกให้หลานให้ ประเทศชาติบ้านเมืองเป็นทรัพย์สมบัติของแผ่นดินใครก็มาเอาไปไม่ได้
อืม
สิ่งของเหล่านี้
อืม
ดังนั้นท่านพระครูมาวันนี้ก็มาเมตตาให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่เจ้าฐาน เจ้าของสมบัติอันนี้คือไม่ได้ตั้งใจมาลบหลู่ดูหมิ่นกับคุณวรวิทย์
อืม
ตั้งใจอยากจะรักษาไว้ฟื้นฟูไว้ไม่อยากให้มันสูญหายไปเป็นของสำคัญศักดิ์สิทธิ์ให้มันเป็นของคู่
อืมครับ ครับ
วัดคู่วาคู่บ้านคู่เมืองสืบไปให้ลูกให้หลานได้เห็นว่าที่ตรงนี้มันเป็นแหล่งอารยธรรมเคยเจริญรุ่งเรืองมาก่อนจึงจะมีใบเสมาอันนี้
อืม
เคยมีพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองดังนั้นก็เจ้าที่เจ้าฐานตรงนี้มาก็รับบุญรับกุศลจากท่านพระครูจะได้แผ่เมตตาให้สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาอนิคาวัตุสัพเพสัตตาสุขีอัตนังปริหะรันตุขอจงมีแต่ความสุขความเจริญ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 สาธุยะถาวริวหาปูราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหัง
อืม อืม
ขิปะเมวัสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรัสโสยถามณิโชติโสยถาอภิวาทนาสี ทิสานิจังวุธาปจายโนจัตโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อให้มาน้อมรับรับเอาความเมตตาจากเจ้าคณะอำเภอ มาสำรวจเพื่อที่จะรักษาไว้ไม่ให้ใครเอาไปให้ประดิษฐานอยู่ตรงนี้แหละคู่บ้านคู่เมืองอยู่ตรงนี้จ้ะ ใครก็มาเอาไปไม่ได้จ้ะอันนี้ก็ขอให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลให้มีแต่ความสุขความเจริญจ้ะเจริญเจริญปกปักรักษาลูกหลานเด้อ ให้มีความสุขความเจริญจ้ะสาธุจ้ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตวัดไซส์ ถ้าถึงตรงนี้นี่ แปด เอ่อเก้าสิบครับตีว่าเก้าสิบก็แล้วกันเนาะ เก้าสิบแล้วก็ส่วนสูงสุดเนี่ยก็เป็น เอ่อ ร้อยยี่สิบห้า ประมาณนี้ แล้วก็ส่วน นี้นี่ อันนี้
ความ
ห้าสิบ ห้าสิบสี่ครับ อันนี้อยู่ หกสิบสี่ คือต้องวัดเนี่ยมันเป็นลักษณะสมมาตรของเขานะครับผู้ชมไว้ แล้วก็ นี่แหละที่ว่าผมสังหรณ์ใจตอนที่พี่ทองแถมเล่าให้ฟังนะอันนี้ขึ้นมาเจดีย์อาจจะจริงนะแต่อันนี้อาจจะเป็นหม้ออะไรบุรคตะที่ว่านะ น้ำเต้านะแล้วมันไปพาดพิงถึงพญาสิงห์ทองซึ่งต่อมาชื่อว่าสุวรรณพิงคาร สุวรรณพิงคารแปลว่าน้ำเต้าทอง เพราะฉะนั้นก็เลยเอารูปของพระเจ้าสุวรรณพิงคาละชื่อเพิ่นนะ มาบูชาพระธาตุ อันนี้มีคติอันอีกอันหนึ่งที่เขาว่ากันนะครับ อ่ะโอเคได้ไซส์ได้ทรงแล้วเดี๋ยวขอมาดูตัวนี้อีกครับ ตัวนี้ฐานหาย ก็เลยเหลือครึ่งหนึ่ง อันนี้ห้าสิบสาม โอ้ย หกสิบเอ็ด
อันนี้เงาก่อน ก่อนไม้มัน
โอ้ท่วงกันเนาะ
ยังอยู่นี่ดูพระครู
ไม่ได้มาหลักเด้อไม่ได้มาหลักเด้อ
แม่นนะ มันจะหลงอันนี้เงามันยัง
แปดสิบ
เอาไปเข้าทางเอาเข้า
เก้าสิบครับตัวนี้เก้าสิบอันนี้ส่วนที่หักส่วนที่เหลือไม่รู้ไปไหนครับ นี่เก้าสิบ เป็นรูปทรงเจดีย์เหมือนกัน
เพราะว่าก่อนไม้เต็มนี่แล้วอันนี้พระกสินอนอยู่นี่
อันนี้เป็นอย่างครับอันนี้เตาถ่านบ่
บ่อได้เป็นโพน
โคนธรรมดาเนาะเขาว่าได้มาคุดอย่างบ่
ไม่ได้ขุด มันเป็นโพน
เป็นแบ่งเป็นสองขีดอันนี้เป็นฐาน ฐานเจดีย์ อันนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบครับ แล้วก็ขึ้นมา ยาวนี่ เจ็ดสิบแปดสิบครับ แต่ในส่วนนี้นี่ที่เป็นขีดนี่สองขีดนี่คล้ายๆเป็นฐานเจดีย์นี่ ขึ้นมานี่สิบเจ็ดเซน สิบหกสิบเจ็ดเซนนะครับขีดเป็นฐานแล้วจะคือทำเป็นเจดีย์ขึ้น ส่วนตัวนี้นี่ มีความยาว ส่วนปลายนี่หักเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าหักไปจากไหน อันนี้ความยาวนี่ทั้งหมดนี่ร้อย ร้อยสี่สิบ เจ็ด ร้อยสี่สิบเจ็ดก็ประมาณ ร้อยห้าสิบเนาะเอาง่ายๆเพราะว่าเผื่อนี้เนาะ แล้วก็กว้าง อันนี้ก็ หกสิบแปดตีว่าเจ็ดสิบครับ เจ็ดสิบ อันนี้อีกก็ หกสิบพอดีหกสิบหกสิบเอ็ดนะครับประมาณนี้ อ่ะก็ได้ ไซส์ทรงแล้วครับมันอาจจะเอาไปเทียบกับ ชิ้นอื่นอย่างอื่นอีกเดี๋ยวไปดูชิ้นนั้นต่อไปไป
ไขว้ไปไขว้มาน่ะนะที่เขา
ท่านพระครูไอ้ใบ ตั้งแต่ตอนอายุยังน้อยก็เห็นใบเสมาเหล่านี้นอนกองละเกะละกะแถวนี้บอกครับ
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
แหมมันเป็นบวกควายบวกอย่าง
เออ
เป็นบวกควายเขามาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายจ้ะ
คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายป่าบ่
โอ
แหมเป็น้ป่า
เป็นป่าเนาะบ่มีไผได้ใส่สนใจ
เป็นป่าจ้ะ
ป่าเต็ม
รูปอันนี้ที่
เออ
ฝั่งนั้นเป็นทหาร
เขาทำก็ได้ หาบมานี่
เออ
นุ่งเตี่ยวหาบมา
โอ้อันนี้เป็นเป็น
เขาเขาปั้นขึ้นตามเขาเขาปั้นตามตามที่เล่าสืบๆกันมาว่าหาบอะไรหาบเครื่องครัวเครื่องอยู่เครื่องกินมาหาบน้ำหาบข้าวมา
นิยายนี่ที่ โอ้ครับ
ลำเลียงมานั่นแหละ
ครับผม
เขาคงจะปั้นขึ้นมาตามจินตนาการที่ที่เล่าสืบๆกันมาที่เห็นหาบตรงนี้
แม่นแม่นแม่น
ครับผมอืม
จ้ะ แล้วก็ที่ไปเข้าทรงอะไรเขาน่ะเขาก็เรียกว่าเป็นคนขอมจ้ะ
แต่ ยี่สิบกว่าป่า
โอ
ข้อมพูดภาษาเราไม่รู้เรื่องขอม
อืมครับครับ
เป็นขอมบอกว่าเป็นของขอม
โอ้ครับแต่ใบนี้ในแปลกเนาะที่บ่รู้ว่าเป็นอะไรถึง
จ้ะ จะ จะจะไม่เหมือนใครเลยที่เห็นมา
ครับ
มันเป็นรูป
จะเป็นรูปวงกลมจ้ะ
จะว่ารูปโลกก็เป็นอะไรก็
เป็นรูปวงกลมจ้ะ
อ๋ออ๋อ
มันยังเห็นบ่แล้วบ่นะ